นะครับลงมานอนนะครับมื้อนี้เลขออกว่าสันมานอนทั้งเธอได้โชคนะครับที่ยังไม่ได้นับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้แห่รอบศาลาการเปรียญแล้วก็นับแล้วก็แจ้งลงทะเบียนก็ได้นะครับ คุ้มไหนที่นับแล้วนะครับนับแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับส่วนต่อยอดก็คือต่อยอดสวัสดีครับป้าแตนครับสวัสดีครับผมหยุดครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปติดต้นการก่อน
ครับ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  มาแล้วนะครับอันนี้คุ้มลุงพลป้าแตนนะครับ
เอาไปติดต้นการก่อน
หนึ่งต้นนะครับ
เดี๋ยวเอาให้ไปติดข้างในก็ได้
เดี๋ยวค่อยแจ้งยอดก็ได้นะครับ โอ้ลงตัวเลขเลย 44,500 นะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับอันนี้ก็สำกับเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับคาดว่าต่อไปก็คงจะเป็นหมู่10นะครับวางแผนไว้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลุงพลป้าแตนนะครับพร้อม
จ้า อะไรคุณ ฮะ
YouTube ทุกช่องนะครับที่ตุ้มโฮมแล้วก็
อะไรนะ
มา ทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้แต่ละสายนะครับแต่ละคุ้มนะครับที่12
โอ้ยลูกคอย
นะครับ
ยกใส่รถคุณอนุวัฒน์
เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ตั้งไว้นะครับตั้งไว้นะครับรอตามลำดับนะครับส่วนพี่น้องบ้านเฮานะครับที่มาจากหันเสาอุทิศส่วนกุศลไปนะครับบรรพบุรุษนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ164 ไร่นะครับหมู่บ้านนี้นะครับอยู่หลายชีวิตหลายร้อย อดีตนะครับที่ผ่านมากันอยู่เรื่องภาษาสาธารณประโยชน์นี่แหละนะครับลงอยู่ในพื้นที่นะครับฝั่ง ร่างกายอยู่ในนี้นะครับ ดังนั้นเขาก็จะได้เอ็ดบุญนะครับบุญภาษาอุทิศส่วนกุศลเพื่อนำนะครับสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงหายตายจากไปนะครับอุทิศส่วนกุศลเพื่อเบิดนะครับนกหนูปูปีกอิ่มหนำสำราญนะครับพี่น้องบ้านเฮาก็อยู่ดีกินดีนะครับแถวคาดโชคลาภตลอดปีตลอดไปนะครับมาแล้วก็จังหันเสาแล้วแล้วก็นั่งนะครับอีโฮอีเบะนะครับหา มองนั่งได้นะครับหามองนั่งได้นะครับเตรียมนะครับ เกิดศาลาเยอะๆครับเกิดเป็นครับเป็นแคบนะครับพี่น้องตุ้มโฮม นะครับนั่งไปนะครับเก้าอี้นะครับเก้าอี้ก็นั่งไปได้นะครับล้นศาลานั่งไปตามห้องตามเงานะครับ เรียนเชิญนะครับมาแล้วก็ตุ้มโฮมนะครับตรงนี้ก็เป็น สื่อวัฒนธรรมนะครับผ้าป่าสามัคคีนะครับวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับที่ดำรงสืบสานมา 2,000 กว่าปีก็ว่าได้นะครับผ้าป่าพิธีผ้าป่าทอดถวายผ้าป่านะครับของชาวพุทธเฮาก็ได้สืบเจตนาโลงนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษพุทธนะครับพาเอ็ดพาทำมานะครับมื้อนี้นะครับก็ทางกรรมการบาทสวัสดิ์กองอำนวยนะครับต่อยอดนะครับก็ต่อไปนะครับ แจ้งต้นก็แจ้งไปนะครับ นะครับเราเพื่อที่จะได้รวบรวมยอดนะครับอย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็แจ้งล่าสุดเลยนะครับ ส่วนที่มาแล้วนะครับจับจองหามองนั่งเด้อนะครับตามห้องตามเงาก็ได้เก้าอี้ก็เอามาหลายอยู่นะครับ ผู้ใหญ่เมาสงสัยเมื่ออาบน้ำนะครับประกาศแล้วแล้วก็เมื่ออาบน้ำแต่งตัววีผมเปื่อยอยู่จะน้อยก็ลงมาหรอมะนะครับ นะครับ
ป้าเดินทางมาถึงแล้วนะเดี๋ยวเรา
เก่ง
ติดต้นกันเสร็จเรา
เสื้อเป็นของพระสวรรค์นี่แหละบอกครับจาก
คุ้มของเราก็เป็นอีกหนึ่งคุ้มนะที่อยู่ใน
พระสวรรค์ก็จะลงชื่อครับ
ป่า
ขออนุโมทนาสาธุกับผู้เก่งนะครับต่อยอดนะครับพระป่าสามัคคีนะครับส่วนชาวคุ้มกับมาตั้งหากนะครับส่วน คุณครูเก่งนะครับก็ทำบุญนะครับกับพี่น้องบ้านเฮานะครับโอ้ต้นครูวันคืองามแน่นอน ครับนะครับเพื่อเอ็นนั่นเรื่องกับซอยเดียวนะครับคุณครูแจ็คนะครับอันนี้คุ้มโรงเรียนบ่นี่หรือ โอ้คุ้มโรงเรียนอีกต่างหากรวมแล้ว23 23ได้โรงเรียนก็เป็นคุ้มคือเดียวนะคือเดียวกับคุ้มลุงพลป้าแตนนี่แหละ <laughs> เอาเป็นชุมชนเดียวกันนะครับมื้อนี้ปลื้มปิตินะครับแห่งบุญแห่งอานิสงส์ในมื้อนี้นะครับตุ้มมาโฮมเดียวนะครับมาเอาบุญนำพระครูยงนะมื้อนี้เพิ่นน่ะเพิ่นเอสศาลาพาเอสพาคำเจริญรุ่งเรืองไปนะครับแจ้งนะครับสัมภเวสีเจ้าที่นะครับหลาย อดีตนะครับที่มาอยู่ในประสาสนประโยชน์นี้นะครับ164ไร่ผู้ใด ตั้งแต่ต่างบ้านพอละอันนี้ก็อีกเป็นบ้านหนึงนะอันนี้ก็เอามื้อนี้ก็สิได้อุทิศส่วนกุศลไปเฮอเบิดนะครับมื้อนี้พี่น้องบ้านเฮามาตุ้มโฮมเดียวนะดีเจอหลายนะครับทางโรงเรียนจำปาดงนะครับเพิ่นก็เอ็ดต้นลงมาสมทบนะครับนำทีมนะครับผู้บริหารนะครับคุณผอ.นะครับอุภาสวรรค์วรรณทองพร้อมกับคณะครูโรงเรียนบ้านจำปาดงเฮานะครับนำลงมาน้อยหลายซ้ำเลยครับขออนุโมทนาสาธุนำนะครับกับโรงเรียนจำปาดงของเรานะครับขออนุโมทนาสาธุ นะครับถ่ายรูปถ่ายรูปนะถ่ายรูปแล้วเนี่ย
เอาโต๊ะไม่แน่ได้บ่โต๊ะที่เหลือนี่อยู่ ห้องไม้ยังบ่โต๊ะ ผมมาเสิร์ฟต้นนะเสิร์ฟต้น
ย่าอาชีอยู่ไหน
นะ สวัสดี เก้าอี้ออนั่งเด้อเก้าอี้เด้อเก้าอี้รับไม่ออกนะเก้าอี้หลายอยู่ เอาเก้าอี้ไว้200เหลือ เนี่ยเหลือ แค่
เฮ้อนั่งก่อน
แม่อ่อน
เอา
ครับส่วนพิธีการตามลำดับนะครับก็จะได้ มอบนะครับ คุณอนุวัฒน์นะครับเป็นผู้ดำเนินการพิธีต่างๆนะครับส่วนผมก็ขายยาท้านะครับขายยาท้านะครับฉะนั้นนะครับก็ แจ้งนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเราได้รับทราบก่อนนะครับท่านสทนะครับหัวหน้าผมมาเลยเป็นตัวแทนเขามอบเพื่อนะครับท่านสทสมพงษ์นะครับลงมาตุ้มโฮมนะครับชาวคุ้มนะครับลงทะเบียน แล้วก็ตั้งห้องเดียวซะก่อนรอแห่นะครับรอบๆศาลานะครับ3 รอบนะครับแล้วก็ ถ่ายรูป ที่ถ่ายก็ถ่ายแก้ว นะ ยาปูว่านับบาทก่อนนะ ครับยังไม่ครบครับยังไม่ครบครับยาปูตึงเลย ถึงมาแล้วบ่ บาทเดี๋ยวเอามาแล้วบ่ ห้าบาทยังไม่ครบนะ12ลูก 12 ลูก ได้เก้า ได้เก้าได้เก้า บาทเบิดระบาท12นะครับยังมาไม่ครบนะครับบาทมาครบแล้วค่อยเปิด เสิร์ฟนะครับคุณละคำเนี่ย
เดี๋ยวนั่งนอนนี่บอก
ยังสององค์นะครับ นะครับมาแล้วครับนี่เป็นเรื่องครับเบิ่งเวลาอยู่นะครับเบิ่งเวลาอยู่นะครับงานเนี่ยนะมีแม่น้อยนะครับอาจจะเรียนไปเนี่ยนะครับไม่ตรงกับเวลาที่กำหนดการเท่าไหร่นะครับก็มีเลทบ้างนะครับ ชาวคุ้มนะครับก็นำเอาอาหารมานะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็หัวหน้าคุ้มก็ปัจจุปัจจัยมานะครับส่วนหมู่บ้านนะครับก็ ทำกับข้าวมานะครับทำกับข้าวมางบประมาณ หมู่ 5 หมู่ 6นะครับ 4,000 บาทนะครับพร้อมผลไม้นะครับมาถวายนะครับพร้อมกับชาวคุ้มหมู่ 5 หมู่ 6ของเรานะครับพร้อมกับชาวคุ้มนะครับลุงพลป้าแตนนะครับผู้ใหญ่วานิชนะครับชาวคุ้มนี่แม่ชาวคุ้มเบิร์ดบานได้ครับสาวสีมาตัวแทนเบิร์ดบานเลยนะครับนำปัจจุปัจจัยมาถวาย 2,000 บาทนะครับพี่น้องสรศรีหมู่ 8เท่านะครับ ครับ ก็ลงทะเบียนแล้วก็ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้โฮมนะครับ รอที่จะแห่รอบๆ ศาลานะครับ
ต้นมาแจ้งกองอำนวยการก่อนเด้อ แจ้งกองอำนวยการก่อน เข้าไปตั้ง แห่อ้อมศาลา
อันนี้เรากำลังติดต้นกันกันนะคะ
แห่อ้อมศาลาได้
ภาพชัดเสียงชัดและค่ะป้าไทยบ้าน
หมู่ 5 11 คุ้ม หมู่ 6
ภาพดี
9 คุ้ม
คุ้มโนนน้ำทิพย์ก่อนเลย โอ้ คุ้มโนนน้ำทิพย์
หมู่ 6 มา
คุ้มรอง
ยัง
หมู่ 6
รอง
หมู่ 6 เป็น 10 คุ้ม 10 กับคุ้มลุงพล หมู่ 6 11 คุ้มโรงเรียน มันเป็น 22 แล้วนี่ สองคุ้ม
ครับ ครับ ก็นำทีมมันรองละลิวัฒน์นะครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะครับ นำต้นมานะครับ ต้นเนี่ย ต้นเนี่ยนะ มื้อนี้นะครับ เราจะเบิ่งนะครับ จะมีรางวัลเพื่อกับชาวคุ้มไปสังสรรค์ก็ว่าได้อยู่นะครับ หน้ากากหมูนะครับ อันที่หนึ่งก็เอาไปเลยนะครับ สามหัวนะครับ หน้ากากนะครับ ไปฉลองนะครับ เพื่อที่จะได้กินกับชาวคุ้ม
ก็จะเบิ่งดูเขาก็ยัง
นะครับพี่น้องบ้านเฮากินแน่ ค่าน้ำเพิ่นเว้านะครับ เพื่อหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะจุดประกายนะครับ กับเพื่อความกระตือรือร้นนะครับ ปัจจุปัจจัยให้มันกระตุ้นยอด เพราะว่าแม่นนะครับ กระตุ้นยอดนะครับ นะครับ อันนี้วาจาแล้วก็เตรียมนะครับ จะประชาสัมพันธ์ตอนเช้านะครับ คุ้มที่หนึ่งนะครับ ได้เท่าไหร่ คุ้มโนนน้ำทิพย์